สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ ดู Ford New Holland ครับ ts90 โอ้ ของแรงแรง ปรับพื้นที่นาครับ ไม่มีดเหยียบม่องๆเลย วันนี้อากาศสภาพลมแรงนิดนึงครับ อยู่กลางท้องทุ่งท้องนา อันนี้ก็อยู่กับบอดินนะครับ ก็ทำงานอยู่ข้างๆกันครับ ดูตัวแรงกันก่อนครับ โอ้ จะไล่ปรับพื้นที่ใหม่ครับ น้ำไม่กามไม่ถูกน้ำหมด น้ำไม่ขังทั่วถึงมั้ง เบาๆครับชิวๆเลยไม่ได้ดันออกแรงมากมาย เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ตามกันไป โอ้ สบายเลยครับ ดันแบบชิวๆเลย ฮะ เอาไหมเอาไหม สามจ้าแม่
ไปอีกคนละรถนะครับ
อีกคนละรถบอกครับ
แม่นครับมันตั้งเหมือนรถครับ
ครับ แล้วไปใช้ไปเลยครับ
ไอ้ลูกพี่ไงมันบอกไปนะครับ
หมอเนี่ยบอกครับ
เจ้าสายเงียบ
มันจะไม่ลึกทางนี้เลยหรือว่าไง อันนี้มองตาม ความคิดผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันเอียงทางไหนมัน ยังไงอะไรไม่รู้ เดานะครับผมลงไปยืนดู ผมว่ามันจะลึกไปไหมเนี่ย ทางที่เขาดันออก โอ้สบายเลยครับงานนี้ ดูยังไงก็สบาย ทำผิวๆไปเฉยๆ เหมือนมาลูบ หัวหญ้าเล่น เอาโอเค เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ